สวัสดีจ้า คุณยายพามาดูลูกอ๊อดค่ะ ในบ่อนี้อ่ะ เนี่ยบ่อนี้ค่ะ ลูกอ๊อดเต็มไปหมดแต่ มองไม่ค่อยเห็นค่ะ ดูสิยุบยิบยุบยิบ คือลูกอ๊อดค่ะ เต็มในบ่อนี้เลยค่ะ ดูค่ะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ที่มุบยิบยุบยิบขึ้นมาน่ะ คือลูกอ๊อดทั้งนั้นค่ะ เห็นไหมคะ มีพนักงานตัด ทำความสะอาดอยู่แถวนี้ค่ะ เขารู้ค่ะว่ามี นี่ค่ะ เนี่ย โอ้ บังเอิญน้ำอ่ะเป็นสีเขียว มันก็เลยมองไม่เห็นแล้วก็มีแสงแดด แสงแดดค่ะ นี่ค่ะ แดดจ้าเลย ท้องฟ้า แดดจ้าเลยค่ะ อันนี้คือมุม สวนอังกฤษค่ะ สวนอังกฤษ ที่คุณยายพามาดูนี่ค่ะ เนี่ย แต่ตรงนี้จะเป็นอ่าง อ่างตรงนี้ <laughs> คือน้ำขังค่ะ น้ำขังแล้วจะมีลูกอ๊อดเต็มเลยค่ะนี่ตรงนี้ เนี่ย มีอีกที่หนึ่งลูกอ๊อดเต็ม เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายพาไปดู แต่มีพนักงานเขาตัดหญ้าอยู่ ดูค่ะ ดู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  อ๋อมีหลากหลายพันธุ์ค่ะ ลูกอ๊อดเต็มบ่อ นะ นะปุ๊บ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  นะคุณยายพาไปดูที่อื่นอีกนะคะ ดูสิ เยอะเลย อืมมาชมแปลงดอกไม้แปลงนี้ค่ะ สวยมากเลย ไปแล้วมีเสียงรบกวนอีกแล้ว เครื่องตัดหญ้าค่ะ สวยค่ะแปลงนี้ กำลังออกดอกใหม่ๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ นั่งพักแล้วค่ะ ร้อน ดูวิวสวยๆค่ะ ตรงนี้วิวสวย แล้วก็เป็นร่มไม้ที่เย็นสบายค่ะ นี่ค่ะ สวนหลวงจ้า คุณยายมาเดินแล้วก็ถ่ายวิวสวยๆให้ดูค่ะ วิวสวยๆ แล้วก็มีดอกไม้ ฝั่งโน้นจะเป็นเรือค่ะนู่น สีขาวนู่นค่ะ จะเป็นเรือ นี่ค่ะ นั่งพักแล้ว ร้อน ไม่ไหว นี่ค่ะ มุมสวยๆค่ะ โอ้ยอันนี้คือคุณยายนั่งพักนะคะ เย็นสบายค่ะ ตรงนี้ จะมีร่มเงาเต็มไปหมดเลย เดินมาไกลเลย <laughs> คุณยายเดินมาไกลมากค่ะ โอ้ย พักแล้วคุณยายจะถ่ายรอบๆบริเวณที่คุณยายนั่งอยู่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นริม จะเป็นริมบ่อน้ำ ริม เนี่ย ตรงฝั่งนี้ค่ะ ไม่ใช่ฝั่งที่คุณยายเคยไปเดินมันคนละฝั่งกันค่ะ จะกว้าง จะกว้าง เนื้อที่เยอะมาก ไปมุมไหนก็ไม่ ไม่ซ้ำกันนะคะ คือจุดนี้ เนี่ยจุดใหญ่ที่เป็นตรงกลางนี่ค่ะ นี่ เนี่ย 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 แล้วเราจะเดินรอบรอบไปด้านทิศไหนก็กว้างค่ะ เนี่ย วันนี้คุณยายอยู่มุมฝั่งทางนี้ค่ะ ว้าว ร้อนมากเลย <laughs> เดี๋ยวคุณยายถ่ายให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ คุณยายมาถึงนี่นะคะ จะถ่ายมุมนี้ให้ดู โอ้วันนี้เดินไกลมาก นี่ค่ะ เดินไกลมากวันนี้ จนถึงโซนนี้เลยค่ะ เนี่ย โอ้ย สะพานตรงโน้นน่ะ ยายพาไปดูค่ะ โอ้ย <laughs> เดินจนเหนื่อย เดินไกลเลยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยเหมือนกันค่ะ เนี่ยว้า ร่มไม้ตรงนี้เย็นสบายจัง ถ้าตรงไหนแดดร้อนนี่แฉะนี่ จะร้อนวับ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  คือคุณยายไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ เนี่ยจะถ่ายตรงนี้ให้ดูสวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ
สวนสมุนไพรเนี่ยเดินเข้าไปมีแต่สมุนไพร
อืม นี่ค่ะ มุมนี้ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวคุณยายถ่ายให้ดูนะคะ มุมนี้คุณยายก็ยังมาไม่ถึง เพิ่งถึงวันนี้เอง มันกว้างมากค่ะ สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ นี่ค่ะ โอ้ เดินมาไกลมากเลยวันนี้ ร่มรื่นมากค่ะ นี่ค่ะ มีอะไรมั่ง เดี๋ยวคุณยายพาไปดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังมีคนเดินออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆค่ะ ยังไม่หมด แต่คุณยายก็จะพยายามหลบ <laughs> พยายามหลบ นี่ค่ะ ป้ายที่เข้าไปชมได้ข้างในค่ะ ถ้าเดินเข้าไป ตรงเข้าไปข้างในน่ะน่ะนะคะ จะเป็นสวนสมุนไพรทุกอย่างที่มองเห็นนะคะ แต่คุณยายจะไม่เข้าไปแล้วค่ะ คุณยายจะกลับแล้ว เดินเหนื่อยแล้วค่ะ คุณยายจะถ่ายรอบๆให้ดูค่ะ บริเวณสวนสมุนไพรด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ดูค่ะ จะเข้าทางจะเข้าสวนสมุนไพร นี่ค่ะ จะมีป้ายบอก สวนหลวงรอเก้าจะมีทุกอย่างมีครบหมดค่ะ อยู่ในบริเวณ สวนหลวงรอเก้ามีหมดทุกอย่าง แต่คุณยายยังไม่ได้ไป ครบหรอกค่ะ มันเยอะ มีหลายจุดค่ะ ให้ชม นี่ค่ะ หน้าสวนสมุนไพรจะเป็นแบบนี้ค่ะ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า กดติดตามให้ช่องคุณยายกับหลานๆด้วยนะคะ สวัสดีจ้า กดติดตามด้วยค่ะ